เอาละครับ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในช่อง Boss Garage Original นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ แต่วันนี้จะใช้เป็น Repsol นะครับ สิบ ดับเบิลยู สามสิบ นะครับ เป็น MB นะครับ ก็เป็นสังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่เป็นน้ำมันของสเปนนะครับ ก็สนับสนุนใน MotoGP นะของ Honda นะครับ รถที่จะใส่เป็น pcx นะครับ แต่แต่คันนี้เป็น เป็นของเพื่อนน้องชายนะครับ ก็ไม่รู้ว่า เอ่อ เปลี่ยนล่าสุดเมื่อไหร่นะแต่น่าจะนานมากอะนะครับ คือวิ่งวิ่งงานหนักมากนะครับ ก็ใช้สกรูเบอร์สิบสองนะครับ เดี๋ยวเราแกะดูนะ ตัวรถจะใช้ แปดร้อย มิลลิลิตร นะครับ แล้วก็เฟืองท้าย หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร นะครับ ก็เดี๋ยวเอาน้ำมันเครื่องนะครับ แบ่งไปเติมเฟืองท้ายได้นะครับ ก็เอาไปเติมซะนะครับ เดี๋ยวดูกันนะครับ อันนี้ก็คือข้างบนเขานะเป็นแบบนี้นะก็เดี๋ยวเอาเบอร์สิบสองนะครับ เบอร์สิบสองนะครับนะครับดูกันนะครับอ๋อ นี่น้ำมันเครื่องแบบ มีอยู่แค่นี้นะครับ แห้งเลย อยากให้เจ้าของรถมันเห็น เดี๋ยวรอมันมากันนะ คือไหม้หมดเลยอะคือนี่มันใช้เกินหมื่นเลยนะ คือแม่งคราวที่แล้วมันเปลี่ยนพร้อม pcx ผมอะ pcx ผมอะตอนเนี้ยหมื่นหมื่นหกร้อยนะครับ น้ำมันเครื่องยังเต็มอยู่เลยนะ คือยังเต็มก้านอยู่เลย แต่อันเนี้ยแม่งเกินแล้วนะครับ แม่งวิ่งแบบ ไม่ดูน้ำมันเครื่องเลยอะนะครับ โอ้โห น่าจะเยอะอะอาการอะมันรั่วด้วยมั้งเนี่ยปะเก็นรั่วป่ะเนี่ยคราบน้ำมันนะครับ เอาละครับ รถมันอะนะ ช่วยไม่ได้นะ ก็เราทำความสะอาดเจ้าสกรูนะครับ เดี๋ยวเราจะขันกันนะ อ่า มาดูกัน น้ำมันเครื่อง Repsol นะครับ อ่ะดึงออกมาเป็นอย่างนี้นะ อันนี้มันไม่ใช่รถผมนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาดูแลแบบไหนนะ ไม่เหมือนผมอะ ผมนี่จะถ่ายไม่เกินหมื่นสองไม่เกินหนึ่งปี ผมก็จะถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราเอาออก สองร้อยมิลลิลิตร นะนะ อันนี้ ร้อยห้าสิบ นะ เอาออกสองร้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็มาเติมนะ อันนี้เขามีหลอดให้ด้วยนะนะครับ มีหลอด หลอดเติม ก็เซฟเซฟไว้ ฟึบนะสรุปใช้กล้วยเหมือนเดิม น้ำมันเครื่องสีเหลืองใสเลยนะ ใสกรี๊ดเลยนะครับ ตอนแรกว่าจะเอาไว้เปลี่ยนรถตัวเองนะ แต่ว่า เพื่อนน้องมันมาหานะครับ มันบอกว่า พี่ ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ผมหน่อยดิ <laughs> อ่ะอ่ะอ่ะจัดไปครับ ไม่ว่ากันให้หมดนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะทำการเช็คระดับนะครับ ระดับ จริงๆต้องตั้งรถตรงนะ แต่นี่ก็ติดละ ตั้งตรงก็ได้ นี่นะครับ ตอนนี้ติดก้านแล้วนะ อ่าก็ยังชั่วหน่อย มันขับรถยังไงวะ ไม่ดูรถเลย <laughs> เนี่ยมันรั่วเนี่ย มันซึมนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันวิ่งกี่โลด้วยเนี่ย แล้วมันก็รั่วก็ซึมด้วย ไม่ดูรถเลยอะ ตลกชิบเป่งเลยขับรถ อ่ะเดี๋ยวมาเปลี่ยนเฟืองท้ายน้ำมันเฟืองท้ายนะครับใช้เบอร์สิบสองนะ เฮ้ย น้ำ อืม ไอ้น้องไอ้น้อง มันใช้รถอย่างเดียวเลย น้ำปะวะ มึงนี่สุดจริงๆใช้รถไม่ดูแลนะครับ ยี่ห้ออะไรก็ไม่รอดนะอย่างนี้ อ๋อยัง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 มันอยู่ อ่ายัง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 เป็นมันๆอยู่นะครับ เบอร์สิบสองนะ อ่าเดี๋ยวเราจะตั้งขาตรงนะครับแล้วก็ถอดตัวนี้หรือตัวนี้ก็ได้นะ นะครับแล้วก็เติมน้ำมันเฟืองท้ายเข้าไป อาจจะถอดตัวนี้ก็ได้น่าจะเติมง่ายกว่า เดี๋ยวรอมันไหลหมดก่อนนะ ต้องใช้งานขนาดไหนวันนี้อ่ะอันนี้ล้างให้สะอาดนะครับใช้สเปรย์เบรกคลีนเนอร์นะครับแล้วก็อย่าลืมใส่แหวนทองแดงกลับเข้าไปด้วยให้เขาด้วยนะครับ โอ้ไม่ดูรถเลยเสียดายรถ นะ อันนี้มันวิ่งส่งอาหารนะ <laughs> ผมว่าเยอะอะแม่งหลายหมื่นแน่เลยนะไม่เปลี่ยนเลย นะ เรามาใส่น้ำมันเฟืองท้ายตรงนี้ ทำความสะอาดกัน นี่นะครับขันตัวนี้ นะมันจะมีแหวนรองอยู่ นะครับ ตัวเติมนะ ดูง่ายๆครับตัวเติมตัวถ่ายจะมีแหวนรองอยู่นะครับ เอ่อ Honda อาจจะเติมยากหน่อยนะ สู้ Yamaha ไม่ได้ Yamaha เติมบนนี้ นะครับ pcx ผมก็หมื่นกว่าแล้วนะ น้ำมันเครื่องยังไม่ขนาดนี้เลย รถเราดูแลไม่เหมือนกันนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเขาทำยังไง นะโอเค ก็เดี๋ยวเติมเฟืองท้ายนะครับเดี๋ยวอันนี้ผมตวงน้ำมันเครื่องไว้แล้วนะอันนี้ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร นะเดี๋ยวเราก็ใช้ไซลิงดูเติมเอานะครับแบบนี้ มันจะเติมยากกว่ายามาฮ่าหน่อยนะ นะครับ อันนี้ตวงไปแล้วนะก็ไม่ต้องตวงละก็ดูอย่างเดียวเติมเข้าไป นี่เป็นไซลิงยี่สิบห้ามิลลิลิตร นะ จริงๆมันยี่สิบซีซีแหละแต่มันจุสุดได้ยี่สิบห้ามิลลิลิตร นะครับ แล้วก็อัดเข้าไปแค่แบบนี้นะครับ ก็เติมเสร็จแล้วก็หมุนกลับเข้าไปนะครับ บางคนไม่ตวงเลยนะครับ ไปเติมจนล้นนะครับ บางทีก็ มันไม่พอดีมันนะ เยอะเกินไปก็ไม่ไม่ดีน้อยเกินไปก็ไม่ดีนะครับ น้ำมันเฟืองท้ายเนี่ย น้ำมันเครื่องที่ใช้คือ สิบ ดับเบิลยู สามสิบ ขึ้นไปใช้ได้นะครับ แต่อย่าต่ำกว่านี้นะ นะครับ โอเค เรียบร้อย นะ ฉีดล้างหน่อยเปิบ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 นะ เสร็จละ ให้มันไปล้างรถเอาเอง อ่า เดี๋ยวฟังเสียงรถมานะ อันนี้เป็นท่อผ่านะ เนี่ย ฟังจากเสียงนะ ชุดข้างนะครับ เม็ด เม็ดน่าจะอาจจะแตก อาจจะสึกนะครับ แล้วก็พวกสายพงสายพานชุดข้างนะครับ เนี่ย ฝั่งเนี้ย น่าจะต้อง service นะครับ แต่มันมันคงไม่ได้ service อะไรดีอ่ะ เออ ดูแล้วมันไม่ค่อยสนใจรถเท่าไหร่นะ แล้วก็เสียง มีเสียงเหมือน เอ่อ ลูกสูบอาจจะหลวมเนี่ย แหวนหลวม ลูกสูบหลวมเนี่ย แล้วก็เสียงเหมือนก้านดังนะครับ น่าจะชาร์จน่าจะมีปัญหานะครับ ผมก็ไม่รู้มันนะ มันก็บอกว่าเดี๋ยวมันขับจนมันพังค่อยไปผ่าเครื่องนะครับ คือเรื่องของเรื่องอ่ะ มันมันใช้จนน้ำมันเครื่องแห้งเลย แล้วมันไม่เติมนะครับ มันไม่เปลี่ยนไม่เติมเลย แล้วก็ไม่ดูด้วยว่ามันวิ่งไปกี่โลนะครับ ยังไงแม่งก็เกินหมื่นนะครับ เกินแน่ๆนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ